ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2565 นายนันทวัฒน์ ภูดอกไม้ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ผู้จัดทำข้อตกลง นายนันทวัฒน์ ภูดอกไม้ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ รับเงินเดือนในอันดับคศ2 อัตราเงินเดือน 51,100 บาท สถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดจับ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุดรธานี การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนโดยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือมีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อการแก้ปัญหา และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา งานจิตอาสา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการบริหารสถานศึกษาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Resource Based Management RBM วิธีการดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการประกาศใช้เกณฑ์การประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ มีแต่งตั้งกรรมการการดำเนินงานประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ มีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจ รายละเอียดคำอธิบาย เกณฑ์การพิจารณา และระดับคุณภาพของการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ วิธีการดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการกำหนดเครื่องมือการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ มีการดำเนินการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ ตามแผนปฏิทินที่วางไว้ สำนักงานกศน.จังหวัด มีสรุปผลการดำเนินการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ วิธีการดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการจัดระบบบริหารสารสนเทศ สรุป รายงานผลการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ มีการมอบเกียรติบัตรรางวัลสร้างขวัญกำลังใจ ให้มีความดีความชอบ ตามเกณฑ์การประเมินตามลำดับผลการประเมิน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานมีจำนวน 4 ตัวชี้วัด 1. ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน 2. ร้อยละของนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 30 ของคะแนนสอบปลายภาคเรียน ในรายวิชาบังคับ 3. ร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET 4. คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบ ด้านการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 3 ตัวชี้วัด 1. ร้อยละเป้าหมายที่เปิดกลุ่มดำเนินการได้ทุกหลักสูตร และรายงานผ่านระบบสารสนเทศออนไลน์ UDOII เป็นไปตามห้วงเวลาแต่ละไตรมาส 2. ร้อยละของผู้เรียนที่จบหลักสูตรในภาพรวมทุกหลักสูตรที่เปิดดำเนินการ Output 3. ร้อยละของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่จบหลักสูตรแล้วนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพหลัก อาชีพเสริม และใช้ในชีวิตประจำวันได้ Outcome ด้านการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 4 ตัวชี้วัด 1. ร้อยละของสมาชิกนักอ่านที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ที่รายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกนักอ่านออนไลน์ บันทึกประวัตินักอ่าน UDLRNI 2. สถิติการอ่านที่ดำเนินการได้โดยวิเคราะห์จากบันทึกการอ่านออนไลน์ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน บันทึกการอ่าน UDLRNI 3. จำนวนแหล่งเรียนรู้ที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย และสมัครขึ้นทะเบียนในนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ UDLRLI 4. ระดับคุณภาพของเว็บเพจและการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ด้านการบริหารงบประมาณจำนวน 4 ตัวชี้วัด 1. จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 1 2. จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 2 3. จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 3 4. จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าบริหารเป้าหมายที่กำหนดไว้ในไตรมาสที่ 4 5. ด้านการบริหารงานทั่วไปจำนวน 2 ตัวชี้วัด 1. คะแนนรวมการส่งรายงานหรือส่งข้อมูลต่างๆ ตามที่สำนักงานกศน.จังหวัดแจ้ง หรือร้องขอข้อมูล 2. ระดับคุณภาพของกศน.อำเภองามตา ประชาชื่นใจ เชิงคุณภาพ กศน.ทั้ง 7 แห่ง ดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Resource Based Management RBM ของสถานศึกษาในสังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามตัวชี้วัดของการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2565 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดจับ ขอขอบคุณค่ะ